ไอออสขึ้นไปกูบอกไอออสมึงตีลังกาลงมาเลยไอ้เหี้ยนี่เขาตะโกนมาข้างหลังบอกไอออสมึงตีลังกาลงมา
มึงตีแล้วนะมึงจะกัง
ไอ้เหี้ยเล็กเป็นสิทธิ์มาถังสั้นกัง
ตีลังกัง ตีลังกังเกือบ
เขาดู
มันสั่งน้ำดัง
เขาดูไซอยู่มาก
มันจะพูดว่าตีลังกาแต่ไม่ได้ตีลังกา
เอ้ยมันพูดอย่างไงนะ
แล้วก่อนหน้าตีลังกัง
ก่อนหน้านี้
แม่งเดินมาแม่งมีอะไรแม่งเดินมาแม่งบอกโอ้ย
ก่อนหน้านี้
พี่มิงก็ถามว่าแม็กทำไมเดิน
ทำไมมึงเดินขาผาง
เนี้ยไข่ไม่แหวไข่พระเพลิง ไข่เหี้ยแล้วไข่พระเพลิง มันบอกอ๋อไข่ถุงบ็อกเซอร์
กูรู้จักไข่เคยกูไม่เคยได้ยินใครบ้างเลย
ใหม่
ไข่พระเพลิงไข่
บ็อกไอ้เอ็กบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ติด
แม่ใช่ไหม
บ็อกเซอร์มันเข้าวินไอ้เข้า
มันจะพูดว่าบ็อกเซอร์อะไรมันพูด
ข้างอยู่
ไข่พระเพลิง
บ็อกเซอร์ แต่กูตลกไอ้ตีลังกา
ที่รักกัน
มันบอกว่าไอ้อ๋อตีลังกาว่ะ
นี่มึง
อ๋อมึงตีลังกา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เปิดพจนานุกรมเล่มเดียวกับกูปะเนี่ย
เอ๊ะ
อันนี้ฉบับใหม่
แม็กร้องเพลงชาติว่าไง
เฮ้ยมึงคนไทยเนี่ยไอ้ชี้นี่เขาไม่ใช่คนไทยนะเว้ยเขามีเชื้อสายออสเตรเลีย เขาร้องประเทศไทยรวมเป็นเชื้อชาติไทย
ไอ้ ไหนเองสะดุ้ง
เป็นประชาเป็นประชา
ร้องไง
ไอ้เหี้ยเบาแล้วเบาจริง
มาลองนี้ประเทศไทยรวมเป็นเชื้อชาติไทย เป็นประชาและ
อ๋อมันถูกแล้วแหละ
รัสเซีย
ไม่ใช่มันถูกแล้วแหละมันร้องถูกแล้วเราผิด
อะไรกระเด็นมาวะ
เพราะว่าเรายืนร้องเพลงชาติกันหลายคนมันเลยเติมเอส
น้ำ ไม่ใช่ไง
ไอ้หลายคน
แล้วร้อง
ไอ้หลายคน
เพลงอ่ะกูนึกว่าตูนบอดี้สแลมร้องเพลงประไทย เสียงหล่อมากเลยข้างหลังกูเนี่ย
มีมันคนเดียวที่ร้องเพลงชาติผิด
อ๋อที่ครูฝึกบอกว่าอยู่ประเทศไทย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตั้งแต่ตอนนี้
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูแทบแบบรักมาม่า หน่อยกับเอกอ่ะคิดดูกำลังร้องเพลงชาติอะไรอย่างเงี้ย
เดียวกันเดียวกัน
หัวเราะพร้อมกันอ่ะ
ใครวะ
เนี่ยเป็นประชาอะไร
ร้องจริงๆเว้ย
เจ็บอ่ะ
เฮ้ยของใครชง
หัวเราะไม่ไหวเลยเอ้ย
เดี๋ยวหยิบไปดิชง
เฮ้ย
เคยเห็นเอ๋ยหัวเราะหนัก
เฮ้ยเอ่ยร้องไห้ไปเลยวะ
เคยเห็นเอ๋ยหัวเราะหนัก
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยแหละอันเนี้ยใช่
ตามต้องตา เอาไว้ตามต้องตา
เอ้ยเอ้ย
นี่ไม่ใช่เอ๋ยแล้วนี่ใคร
ลองพูดคำว่า
อะ
ไม่รู้
เอ้ยลองพูดอย่างเงี้ยนะ
หมอดูแม่นปะ
อ้าวของใครเฮ้ยไม่รู้เว้ยชงเลย
เหี้ยอย่างเงี้ยไปทางซ้ายอ่ะ
กูดูแม่นกูดูแม่น
กู
ลองพูดดิเอ้ยลองพูดคำว่าเหี้ยดิ
อะ
เออ มันด่าเอง
ฮะไม่เป็นไร
เห็นว่ามันพูดคำว่าเฮียยังไม่หยาบเลยมันพูดเลยเฮียเห็นว่าเหมือนตอนนั้นนะ
ไม่เป็นไร เมื่ อกลางวันโดนฝรั่งด่า
เป็นเฮียอะไรวะ
ฝรั่งแม่งด่ากูโง่
ที่ไหนวะ
กูเดินมาแม่งบอกโง่โง่เหี้ยมึงต่อยแม่งพัง
ในค่าย
ทำไมอ่ะ
มันบอกว่างง
งง มันพูดอะไรไม่รู้นะ
ฝรั่งไม่ชอบพูดภาษาเนี่ยภาษา
มันพูดอะไรไม่รู้อะ
มันมีเมียเป็นอีสาน
ก็วันนี้เจอแม่งพูดภาษาอีสาน
พี่ติ๋วอ่านได้อย่าไปลงเฟซบุ๊กนะอายเขาสภาพเนี้ย
ต้องไอ้นี่ ใครอยู่ไอ้นี่มั่งชุดเดียวกับ
เปิด
ที่ฝรั่งแม่งขี่จักรยานมา เออ ปั่นมาเป็นตับเลย
กระจาย
แล้วแม่งเอา
ตกลงเป็นตับหรือเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่ง
โอ้โห
แล้วมีเส้นเห็นไหมเส้นเหลือง
เส้นเหลืองตรงกลาง
บะหมี่
เอาขวดน้ำอะไปวาง ประมาณ18
กูนึกว่ามันโยนโบลิ่ง
อ๋อที่มันชน
แม่งพุ่งชน
ชนหมดทุกขวดเลย
ไม่แต่ว่ามันโยนโบลิ่งไงตอนแรก
แม่งชนโบลิ่ง
กระจาย
ไอ้ฝรั่งไม่รู้ใครใครเดินถ่ายแม่ง
ฟักยู
ไม่ใช่ ตอนมันขับเลยไปแล้วมันนี่
โมโหอ่ะ
สไตล์
กำลังโมโหเลยนะบอก
ฟักยูสไตล์หมดเลยนะเว้ย
ไอ้ฝั่งนู้นอ่ะมัน
ฝั่งนู้นขอโทษฝั่งนู้นขอโทษบอกเด็กไม่มี
Excuse me
มันพูดไทยมันพูดไทย
ไม่มีมารยาท
มันพูดภาษาไทยแต่พูดเป็นภาษาอีสาน
เออมันจะมี
คิ้วมีอยู่นี่ นี่ไงอยู่
นั่นมันไม่ใช่คิ้ว
มึงอยากไม่มีไหม
อันนี้คิ้วกู นี่คิ้วกูนี่คิ้วมึง
ไหนคิ้วมีวะกูยังไม่เห็นเลย กูเห็นมีแต่มีคิ้ว
ถูกต้องพูดอย่างก็ถูกอีกอะหน้าปากไถ่มากๆนะ
อะไรอะไรอะไรเยอะ แล้วให้เมียมดู
เออ น่าจะอัดตอนที่มันลงไปนอนมออีนั่นกระเด้ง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 อ่ะ
จริงๆอะโปรแกรมที่เอกวางไว้มันไม่ใช่แบบนั้นนะเอกจะไม่นอนกับพื้นนะเอกจะไปนอนบนนั้นแล้วทำ packing แล้วก็มองมันตอนมันฝันโอ้เจ็บแน่นอนว่ะ
คนอื่น
แม่ไม่เยี่ยว
คนอื่นพูดไป50เอกพูดไป100คำเราคนพูดอ่ะ
สคริปต์เขาเต็มวันนี้สคริปต์เขาเต็มไปเขาแบบ
เล่นแต่ว่ามาที่มาเต็มได้อ๋อไม่มีที่นั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีที่นั่ง
ไม่ใช่สงสารมันเถอะเมื่อกี้มันหัวเราะกระเตอะกระด้างกระเด้งหัวมันกระเด้ง
เดี๋ยววันจันทร์นะมึงไปกรมที่ดินกับกูเดี๋ยวกูซื้อที่ให้ เหี้ยวันนั้นเดินเข้าป่าเห็นหัวแม่งชนต่อ หัวดุ้งในสัตว์หน้าสะบัดเลยอะ
กูก็โง่
จะเรียกว่าโง่อะ
โอ้โหได้ยังโคมไปนู่นชิบหายหน้าสะบัดเลยอย่างนี้เนี่ยเดินเดินโค้งอย่างเงี้ยอะไรวะ
ถึงเขามึนดาวทั้งหัว
ก็มันเดินขึ้นสะพานไม่ไปยัง เฮ้ยแล้วจะสวนไม่โอ้
แถวบ้านบอกโง่ชิบหายไง
รับเลยนะ
นี่กระเป๋าอะไรเนี่ยมัน
เป่าเขา
ไม่อยากจะเชื่อเลย
แกยุ่งกับตี้มันแตะ
ต่อใครนะ
เป่าเขา
มันอยู่ในถุงขนม เป่ามันอ่ะ
ตั้งแต่คบกันมามีเลิกพูดครั้งเดียวพี่ตอนมันบวช ตอนที่มันรดน้ำ
พูดเดี๋ยวพูดเลยบวช
แม่ปากเลย
บวช
น้ำมันตายแล้วแหละ
มันบวชทำไมวะคุณถ้าเป็น
รดน้ำ รดน้ำเย็นให้มันเลย
น้ำ
มึงพูดอะไร
เออเย็ดเข้
แม็ก
รดน้ำเย็น
แม็กถ้าแม็กเป็นน้องพี่แม็กเงียบพี่ไม่เขียนบทให้ ถ้าพี่เขียนบทให้แม็กโดนเละ
นี่
อุ้ยนึกว่ารถน้ำศพ
ตอนบวชไม่เอาน้ำแข็งใส่
รดน้ำเย็น
แม่งรถ ติดโกนหัวอยู่แล้วไม่ติดโกนหัวต่อยแม่งจริงต่อยแม่งหมดทุกคนอ่ะ
นี่เพิ่งบวชอ่ะ
บวชไป
ปีแล้ว
มึงโยว่า
อะไรนี่มึงอายุ21เองเหรอ
เอาแล้วเพิ่งเกณฑ์ทหารด้วยไง
มาโดนอาหาร
เอาบวชไอ้เกณฑ์ทหารก่อนแล้วค่อยมาบวชอ่ะ
เกิด
เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไม่ฟัง
ไม่ฟังเลยไม่ฟังไม่ฟัง
เอามึงพวกมึงก็กลับไปนอนดิฟังมึงก็กลับไปนอนดิ
เองจะทำใช่
ตอนแรกก่อนจะนอนนะก่อนจะบวชบนไว้ว่าตอนเป็นทหารนะ ถ้าลูกช้างไม่โดนทหารลูกช้างจะบวชเจ๊เจ๊เต็มๆเลยสัตว์ใบแดง
ไหลแก้กู
กูแดกเองแดกเอง โอ้ไม่โดนใบแดงก็เลยบอกศาสนาไม่ต้องการกู
ไม่ใช่ตอนแรกไม่คิดว่าจะโดนไงเพราะว่าน้ำเกแรกคิดว่าส่วน
คิดว่าโดนกูคิดจะโดนเต็มๆเลย
ไม่คิดว่าส่วนสูงมันจะไม่ถึงไง
เออกูว่าแล้วแหละ
ทำไม
สบายตรงไหนวะ
ชายโดน
บ้าตายเลยเหรอ
นึกว่าเอกเดินแบบรถแต่จึกฟึบไง
นั่นคุณไปดูเมื่อกี่ชาติแล้วนะเลาะใต้เชือก
เองเขียนไหน
บางนา เกมบางนาวัดบางนานอกเอ้ยวัดบางนาในไปอยู่ข้างนอกวัดบางนานอกอยู่ข้างในเอองง งงว่า
หน้าตามันไม่น่าเป็นเด็กกรุงเทพหรอก
ถูกเพราะคุณไม่เคยเป็นคนกรุงเทพคุณไม่รู้หรอกว่าความเป็นกรุงเทพเป็นยังไง ไม่ใช่ผมเป็นคนทุกที่
มันก็เด็กบ้านเรานี่แหละ
มันเดียวกันเหรอ
มันก็เด็กบางแม่นางนี่แหละ
เมียมันอะไรมาอยู่บ้านเมียมัน
มันก็เป็นคนบางแม่นางนี่แหละแต่มันอยู่กับแม่มันที่บางนา
คนที่นี่
ก็มันหลานพี่ต่อเป็นเด็กที่ไหนอะ
หลานใครนะ
พี่ต่ออะ
ต่ออะไรวะ
พี่ต่อตัวอ้วนจำได้ว่าที่เป็นแฟนพี่จ้า
เป็นญาติกันเหรอ
พี่ต่อเป็นน้าเป็นน้องแม่มัน
เหรอ
เหรอ
บางแม่นางไม่
อ๋อเหรอ
หน่อยเห็นมันมาตั้งแต่ก่อนที่มันเล่นมันยังไม่เข้ามาตอนตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นมัน
เดี๋ยวก่อน
ตั้งแต่เด็กเล็กเลย
มีเมียก่อนมีเมียก่อน
เล่นคน
เออมันเล่นกีฬาสีแต่ทีบอกว่าไอ้เหี้ยนี่มันเล่น
มันกวนตีนใช่ไหมเอาคืนเลยตอนนี้
เอาคืน
ไม่ใช่กูอยู่สีเดียวกับมันเนี่ย
ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็น
ไม่อยู่สีเดียวกันเหรอ
สีแดงสีแดง
แล้วเจอกันมา